ดีไซน์ทีวี
ไปดีไซน์แล้วเขาบอกว่ามี ไปดูดิ มีกี่แบบ เจอแล้วไหนคะ
เอาแบบนี้แหละแบบนี้แหละแบบ แบบนี้แหละ
ไหนดูดิ มีกี่แบบคะ
รุ่นมีแบบเดียว
มีรุ่นเดียวเหรอ แบบเดียวเหรอ โอ้ นี่ไงทุกคน มีแค่แบบเดียวอ่ะอะละกี่บาท
ลื่นหรือเปล่าไม่รู้
นั่นดีลื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน ไป มีแบบเดียวก็เอาแบบเดียวค่ะ ไป
มีราคา
เดี๋ยวแม่พาไปอีกที่หนึ่ง เอ้ย
ที่ไหน
<laughs> ไม่บอกไป นี่ไง เจอแล้ว ไหนคะ มีกี่แบบดูสิ
โหสองเก้าศูนย์
อุ้ย มีหลายแบบ
โคตรแพง
อันนี้คือสองคูณสอง มีแบบนี้ด้วยดีไซน์ มีสามเหลี่ยมด้วย มีเยอะมากเลย นี่ไงนี่ไงสองคูณสองหนูอ่ะ
โห
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะสี่คูณสี่
แพงมาก
แล้วมีแบบนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ย มีรูตรงกลาง
ถ้าเป็นตัวนี้เน้นความแปลกครับ มีรูตรงกลางแต่ไม่ค่อยลื่นนะครับ
อ๋อ อ๋อจะไม่ค่อยลื่น
เน้นเน้นโชว์เน้นโชว์ความแปลก
ใหญ่อะ
นี่ไงถามพ่อค้าสิแบบไหนลื่น
มันจะมียี่ห้อตัว คิว วาย เนี่ยครับ แต่ว่าสามคูณสามผมหมดไปแล้ว จะเหลือแต่เฉพาะยี่ห้อกล่องสีดำ
ๆอ๋อ
เจ้า
แบบ
ถ้า
สอง
นี้เหรอคะ
คิว วาย นี่เป็นแม่เหล็กครับ ตัวนี้หมุนลื่นเหมือนกัน
เจ้าสองคูณสอง
อ๋อ สองคูณสองมันไม่ลื่นมั้งลูกลื่น
สองคูณสองลื่นครับ
อ๋อเนี่ยเหรอคะ
ถ้าถ้ายี่ห้อนี้นะครับ ครับผม
อ๋อ โอเค
เนี่ยครับ ถ้าเป็นกล่องไอลายดำเนี่ยลื่นแต่ถ้าไอตัวนี้เป็นตัวแม่เหล็ก
อ๋อ
แม่เหล็กนี่เป็นยี่ห้อเดียวกัน
อ๋อตัวนี้
แต่ว่าเวลาหมุนใกล้ลงล็อกแล้วแม่เหล็กมันจะดูดเข้ามาให้ลงล็อก มันมันจะลงล็อกง่าย
อ๋อ
ก็คือมันจะฝังแม่เหล็กไว้ตรงตรงเหลี่ยมมันนะครับครับ
อ๋อ มันจะช่วยให้ลงล็อก
ใช่ครับ
เอาแบบไหนคะ
แบบนี้
<laughs> ไม่ต้องแม่เหล็กก็ได้มั้ง
มันไม่มันหนูไม่ชอบขอบดำอ่ะ
ฮะ
นี่ไงนี่ไงไม่มีขอบดำ
เออ นี่ไง ยี่ห้อเดียวกัน
เปิดดูได้นะครับ
เก้าสิบก็เก้าสิบห้าพอแล้วไม่ต้องสองร้อยหรอก
คิดให้เก้าสิบบาท
<laughs> ช่วงนี้เด็กกำลังฮิต
ครับ
นี่ ว้าว สีสวย
เวลา
นี่ไง
เนี่ยครับ ต้องหมุน
อ๋อ
ให้น็อตมันคลายสักหน่อยครับ
ค่ะ อ๋อ
อ่าลื่นละ
อ่ะ ลองสิ เป็นไงคะ ลื่นไหมคะ
พอได้ไหมครับ
<laughs> อ่ะ เลือก
อันนี้
เอาใช่ไหมคะ โอ้ดีได้แล้วทุกคน ไหนดูสิ นี่เมื่อกี้อันนี้ไปซื้อที่ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มานะทุกคน แล้วก็ตอนนี้มาตลาดนัดนะ มาเจออีกแล้ว ร้านนี้มีเยอะแยะเลยเนาะ มีหลายแบบนะทุกคน
พี่นับดูอีกทีนะครับ
แต่ว่าดีไซน์เลือกเป็นแบบนี้นะ ก็คือแบบสองคูณสอง ว้าวไป แบบอื่นก็มีเยอะเลยเนาะ เผื่อใครมาซื้อที่กาดฝรั่งนะทุกคน ไปไปต่อ จะไปซื้ออะไรคะ ไปดูกันปะ โอ้โห มาเจออีกร้านหนึ่งแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ช่วงนี้คือรูบิก fever จริงๆ
ใช่
เฮ้ย ดีไซน์ สี่คูณสี่
แบบเล็ก
สี่คูณสี่แต่แบบเล็ก อันนี้อ่ะ
สามคูณสามแบบเล็ก
นี่ สามคูณสามแบบเล็กเหรอ
อันเนี้ย
อันนี้อ่ะ
สีดำมันเป็นแบบ
ไหนคะ
ไม้ถามเขาหน่อย
ไม้อะไรคะ
เองตัว
อ๋อ ไปดูดิ ไปดูดิ
ราคาจริงค่ะราคาปลอม
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอลูก เขาเล่นยังไงนะ
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่เห็นมีตัวเลขอ่ะ
อยากไป
รูบิกไม่สนใจเหรอ เอาไหมรูบิก มีแบบที่อยากได้ไหม ดูดิ มีแต่คนมาถามหารูบิกทุกคน <laughs> fever มาก แบบแกนกลางมาก อันนี้นะทุกคนหลังจากที่เมื่อวานนะแม่กุ้งพาดีไซน์ไปซื้อรูบิกที่ร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย กับตลาดนัดมานะ ก็ยังไม่พอใช่ไหมคะดีไซน์
ค่ะ
มาวันนี้เราก็มาอีกร้านหนึ่งนะทุกคนไปไปดูกันว่าจะมีกี่แบบนะ แล้วจะมีแบบที่ดีไซน์อยากได้หรือเปล่านะคะ ไปดูกัน อันนี้นะทุกคนตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ดีไซน์เจอยังคะ ฮะเจอแล้วเหรอ เฮ้ยสีพาสเทล ไม่สวยเนาะแต่มันจะลื่นหรือเปล่าสีพาสเทลอะลูก
อุ้ยแม่ <laughs>
อ๋อ อันนี้เป็นเซต มีสองคูณสอง สามคูณสามหัวนี่อะไรเนี่ย ห้าคูณห้า
ใช่
อ๋อ มีสอง สาม สี่ ห้า อันนี้เป็นแบบนี้ ขอบดำ แล้วก็มีแบบนี้เหมือนของหนูปะ นี่
ไม่เหมือน
ไม่มีหลายแบบอยู่นะ
มันเป็นแบบจิ๋วอ่ะ
แต่สีพาสเทลสวยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดีไซน์เลือกก่อนนะทุกคนนี่มีหลายแบบเลยนะ มีสามคูณสามมีสี่คูณสี่เนาะ อันนี้ก็สามคูณสาม อันนี้แบบกล่องใหญ่เลยนะ สามร้อยห้าสิบ อันนี้ดีไซน์ ได้สี่อันอ่ะ
โห
อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ให้ไง
ไม่เอา
มีแบบนี้ด้วย อ่ะ เลือกก่อน เฮ้ยดีไซน์มีตรงนี้ด้วย เนี่ย เฮ้ยเหมือนที่หนูซื้อมาไหม
เหมือน
ครั้งแรกเลยใช่ป่ะ ที่มันไม่ค่อยลื่นใช่ไหมคะ
ฝืดได้แหละ
ฝืดเลยใช่ไหมเฮ้ยนี่ไงดีไซน์ เนี่ย
เล่นยาก
เล่นยากเหรอคะ โอเค แล้วด้านนู้นน่ะ เหมือนกันมั้ง เนี่ย อ๋อ ยี่ห้อเดียวกัน โอเค ไหนดีไซน์เลือกไหนคะ
อันนี้
นี่เหรอ ไหนดิ
เอาไปเล่นกับพี่
ยี่ห้อ คิว วาย นะทุกคน ถ้าแบบนั้นไม่เอาเหรอ สาม สามไอ้สี่ชิ้นอะ ดีไซน์บอกว่าเปลี่ยนใจจะเอาแบบนี้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวดีไซน์จะไปบ้านยายใช่ไหมคะ แล้วก็จะไปแบ่งให้พี่น้ำมนต์กับพี่น้ำเหนือเล่นด้วยนะทุกคน นี่ไง หนึ่งชิ้นห้าสิบห้า สามชิ้นขึ้นไปสี่สิบห้าบาทค่ะ อ่ะ มันยี่ห้อเดียวกันใช่ไหมแน่ใจนะลูกว่ามันลื่นอ่ะ นี่ไง เจอแล้วที่เราอยากเล่นนี่ไง เฮ้ย อันนี้มันมีตัวเลขลูกนี่ มีตัวเลขกำกับ อันนี้แบบของเราเลยดีไซน์เป็นสีสีอ่ะ
ใช่
เออ นี่ไง นี่ไง เหมือนของเราสีสีอ่ะ
แล้วอันนี้มันมีสีให้ไง
อ๋อ อ๋อ เนี่ยเหรอ เออ อันนี้มีสีให้แบบนี้จะยากขึ้น คือทาทอยได้สีอะไรแล้วก็เลือกอันนั้นใช่ไหม
อยากมา
เออ ก็ดีนะ เอาไปไหมอ่ะ ยากๆนั่นแหละดี โตแล้วต้องเล่นที่มันยากๆแล้ว
เอาแบบแรกหรือว่าเอาแบบนี้
เอาแบบนี้สิ เฮ้ย อันนี้มันก็มีตัวเลขให้นี่ไง
อ่ะ
เนี่ย อันนี้ก็มีตัวเลข ได้เลขอะไรก็ต้องเอานั้นเนี้ยเหรอ หุ้ยยากมากเลยนะ อืม เอาสีสีดีกว่ามั้ง อันนี้มันแบบ เลขน่าจะสมมติ โอ้ สมมติ อ๋อ พอเราหยิบปุ๊บเราก็ไปวางต่อไงลูก แต่แม่ว่ายากไปนะ
ใช่
ยากเกินไปมันก็จะไม่สนุก ง่ายเกินไปก็ไม่สนุกต้องเอาแบบพอดีพอดี อันนี้ทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปดีไซน์ไหนเอาแบบไหนมาบ้างคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอา
อันนี้คือที่ซื้อมาเมื่อวานเนาะ อันนี้จากอ่ากาดฝรั่งนะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้คือไปซื้อสรุปเลือกแบบไหนมาคะ
แบบนี้
นี่อู้สองอันเลยนะทุกคนขอดูอันไหนก่อนอะนี่ก็คือแบบนี้นะทุกคนแล้วก็อันนี้เนาะอะแกะเลยค่ะ นี่แบบนี้นะ ว้าว นี่โอ้โหมีคู่มือมาให้ด้วยเหรอเฮ้ยวิธีเล่นนะเปล่าขอดูหน่อยค่ะ ไม่ใช่แล้วมีวิธีเล่นลูก <laughs> อ่ะดูก่อนดูตัวนี้ของเราก่อน นี่แม่อยากดูอันนี้สี่คูณสี่ดีไซน์ลื่นดีไซน์หมุนดิเฮ้ยยังลื่นเลย ดูดิห้าคูณห้าเฮ้ยนี่ห้าคูณห้านี่น่าจะโคตรยากอะลูก <laughs> นี่ทุกคน โอ้โหไหนหมุนดิว้าวถ้าเล่นห้าคูณห้าได้นี่โคตรเจ๋งเลยนะลูก
ใช่สามคูณสามสองคูณสองสี่คูณสี่สบายเลย
ใช่ นี่นะทุกคนนี่ แบบกล่องใหญ่มันมีแบบสองคูณสอง สามคูณสาม สี่คูณสี่ แล้วก็ห้าคูณห้านะทุกคน ถือว่าคุ้มนะเนาะซื้อกล่องเนี้ยเนาะได้สี่อันเลย เจ๋งอ่ะ
อันนี้ลื่นมาก
อ่ะ เดี๋ยวให้ดีไซน์ฝึกเล่นก่อนนะทุกคนไป เดี๋ยวตอนนี้แม่กุ้งก็จะกลับบ้านแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สูตรลูกเต๋า